โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเล์บอลหญิงสี่เกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยการแข่งขันวอลเล์บอลสีเกมครั้งที่33ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่9ถึง20ธันวาคม2568โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยเจ้าของแชมป์ส6สมัยและแชมป์ส4สมัยหลังสุดถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม A รวมกับฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ขณะที่กลุ่ม B ีอินโดนีเซียกัมพูชา ฟิลิปปินส์และเมียนมาซึ่งทั้งสองกลุ่มจะทำการแข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพโปรแกรมการแข่งขันวอลเล่บอลหญิงซีเกมครั้งที่33วันพุทธที่10ธันวาคม2568เวลา12นาฬิกา30นาทีอินดโดนีเซียพบมาเลเซียเวลา15นาฬิกาเมียนมาพบเวียดนามเวลา17นาฬิกา30นาที ไทยพบสิงคโปร์ช่อง NBT และช่อง T-Sport วันพฤหัสบดีที่11ธันวาคม2568เวลา12นาฬิกา30นาทีมาเลเซียพบเวียดนามเวลา15นาฬิกาอินโดนีเซียพบเมียนมาเวลา17นาฬิกา30นาทีฟิลิปปินส์พบไทยช่อง NBT และช่อง T-Sport วันศุกร์ที่12ธันวาคม2,568เวลา12นาฬิกา30นาทีเวียดนามพบอินโดนีเซียเวลา15บหนาฬิกาเมียนมาพบมาเลเซียเวลา17นาฬิกาสนาทีสิงคโปร์พบฟิลิปปินส์